พิกตันไอ้หนุ่มฟาร์มหมู ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าไอ้หนุ่มที่เปิดร้านขายหมูธรรมดาแต่เบื้องหลังกลับกลายเป็นโรงเชือดมนุษย์ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่แวนคูเวอร์ประเทศแคนาดานะครับในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีหญิงสาวขายบริการคนหนึ่งนะครับวิ่งหน้าตาตื่นออกมาจากซอยคนเดียวโดยที่มือทั้งสองข้างของเธอนะครับถูกมัดไว้ด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้ยังพอโชคดีอยู่บ้างครับวิ่งไปวิ่งมาก็ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางตำรวจก็เลยหิ้วขึ้นรถไปโรงพักด้วยกันเลยจากนั้นก็สอบถามอย่างหนักว่ามันเกิดอีหยังขึ้นทำไมเธอถึงมีสภาพอะไรแบบนี้นะหลังจากการสอบสวนแล้วเสร็จเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบชื่อว่าเวนดี้ลินช์หญิงสาวขายบริการแถวๆนี้นี่แหละเธอบอกว่าเจอชายคนหนึ่งชื่อพิกตันกักขังหน่วงเหนี่ยวเธอไว้เพื่อฆ่าแต่เธอก็ยังไม่ยอมมอบง่ายๆนะครับก็เลยสวนด้วยมีดนี่แหละจ้วงไปหลายทีก็เลยวิ่งออกมาอย่างหน้าตาตื่นคำให้การของเวนดี้นั้นค่อนข้างมีน้ำหนักเป็นอย่างมากเพราะว่าในวันรุ่งขึ้นที่โรงพยาบาลอีเกิลริชรายงานเข้ามาว่ามีคนถูกแทงจริงๆครับและคนที่ถูกแทงนั้นชื่อว่าโรเบิร์ตพิกตันซึ่งมันตรงกับคำให้การของเวนดี้จริงๆทางตำรวจก็เลยพากันแห่เฮโลทั้งพญาแขและก็แขน้อยนะครับเพื่อไปหานายโรเบิร์ตพิกตันและทำการสอบสวนเพียงแต่ว่านายพิกตันก็ปฏิเสธหมดทุกอย่างว่าเฮ้ยผมไม่ได้ทำนะจ๊ะอย่ามากล่าวหาซี้ซั้วลอยๆสิเขาอ้างว่าเวนดี้นั้นเป็นเด็ก เอ็น วี ไอ พี นะครับห้องแอร์หนึ่งร้อยยี่สิบพัดลมแปดสิบพิกตันก็เลยบอกว่าไปบ้านผมเหอะฟรี โดยพื้นที่รอบๆบ้านของนายพิกตันนั้นก็คือฟาร์มหมูครับอยู่ห่างไกลผู้คนเป็นอย่างมากพิกตันก็โน้มน้าวใจเธออยู่นานว่าจะเพิ่มเงินให้นะถ้าไปด้วย จนเวนดี้ยอมใจอ่อนแล้วก็ตามกลับบ้านไปด้วยนั่นเองครับแล้วในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังสวดเดมาคอมกันอย่างเพลินๆพิกตันก็บอกว่าจะเล่นบท roleplay นะครับเป็นคนซาดิสก่อนจะหยิบกุญแจนะครับมาใส่ที่มือไว้แต่ในตอนที่ทั้งคู่กำลังเพลินๆอยู่นั้นเวนดี้ก็เกิดสติแตกหลอนอะไรบางอย่างนี่แหละจนทั้งคู่นะครับลุกขึ้นมาแล้วก็ซัดกันเลยต่อยกันอย่างมันแล้วผมก็ไม่ได้มีเจตนาฆ่าเวนดี้แต่อย่างใดนะจ๊ะผมกับเธอแค่ทะเลาะต่อยกันเฉยๆเพื่อให้สมบทบาท roleplay คนซาดิสทางตำรวจก็มองว่าคดีนี้มันแปลกๆแล้วอะไรวะเนี่ยแต่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไม่เชื่อคำให้การของนายพิกตันเพราะว่าก่อนหน้านี้คดีหญิงสาวหายตัวไปเยอะเลยในเมืองแห่งนี้มีหลายคนหายไปดื้อๆไม่แน่ว่าไอ้หมอนี่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องก็เป็นได้โดยพวกเขาตามหาหญิงสาวอยู่นานครับแต่ก็ยังไม่พบและหาสาเหตุไม่ได้แล้วโจทก์ในคดีนี้กลับไม่ยอมดำเนินเรื่องต่อส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าในอดีตเธอเคยเกมเรื่องยาเสพติดแล้วมันก็จบด้วยคดีทำร้ายร่างกายสุดท้ายนั้นนายพิกตันก็โดนปรับเงิน สองพัน ดอลลาร์ก่อนจะปล่อยตัวกลับบ้าน แต่หารู้หรือไม่ครับว่าทางตำรวจกำลังทำผิดพลาดอย่างมากเพราะว่าเขานี่แหละคือฆาตกรตัวจริงแท้จริงแล้วนายโรเบิร์ตพิกตันคือมือเชือดที่อาศัยอยู่ในฟาร์มนอกเมืองประวัติส่วนตัวของไอ้หมอนี่คือเกิดและเติบโตในฟาร์มหมูครอบครัวสืบทอดกิจการฟาร์มหมูจากรุ่นสู่รุ่นพอหลังจากเรียนจบนายพิกตันก็เข้าสู่วงการ butcher ตัดและซอยจุทำเป็นหมดเขาสามารถทำได้ทุกเมนูนะครับฝึกการเอาเนื้อออกจากกระดูกมาตั้งแต่เด็กๆเขาเป็นพ่อค้าขายเนื้อมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับก่อนจะลาออกเพื่อหันไปดูแลกิจการครอบครัว แรกเริ่มนั้นเขาก็ไม่สนใจสืบทอดกิจการเท่าไหร่นะเพราะว่าเขากับพ่อไม่ค่อยลงรอยกันแล้วสมัยเด็กเขามักจะถูกบูลลี่บ่อยๆจากพ่อตัวเองนี่แหละโอ้ไอพิกตันนั้นเป็นเด็กที่แปลกประหลาดเป็นอย่างมากเพราะว่าที่บ้านแล้วนะทำฟาร์มหมูแต่ตัวเองดันชอบวัวรักวัวเหมือนกับคนในบ้านแหละแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งครับวัวที่เขาเลี้ยงอย่างทนุถนอมกลับหายไปพิกตันก็ตามหาอยู่นานครับว่าวัวตัวเองนะหายไปไหนจนกระทั่งเขาเดินเข้าไปในห้องครัวเพื่อหาอะไรกินครับพิกตันก็ช็อกเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าพ่อเขานั่นแหละครับเอาลูกวัวไปแล่ทำซอยจุกินเอามามามาลูกมามากินซอยจุกับพ่อมาหำตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแหละนายพิกตันก็ไม่ยอมคุยกับพ่อตัวเองเลย จนมาถึงตอนที่พ่อแม่ดูแลฟาร์มตัวเองไม่ไหวพิกตันที่ทำงานฟาร์มหมูอย่างเต็มที่ทั้งเช้าทั้งเย็นซึ่งเคยมีเพื่อนๆที่โรงเรียนตั้งฉายาให้เขาว่า Stinky Piggy บักขี้หมูเพราะว่าฟาร์มที่เขาทำอยู่นั้นโคตรเหม็นเลยนะครับถ้าเคยเคยขับผ่านฟาร์มหมูก็น่าจะรู้ดีในตอนนั้นนายพิกตันก็มีพี่น้องอยู่ด้วยกันถึงสองคนนะครับให้การช่วยเหลือดูเหมือนว่าพิกตันก็ยังไม่มีวี่แววโรคจิตแต่อย่างใดจนกระทั่งในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับพ่อแม่ของเขาก็เสียชีวิตลงฟาร์มหมูตกทอดมาถึงนายพิกตันและก็พี่น้องอีกสองคนทั้งหมดในบ้านก็เลยตัดสินใจขายฟาร์มแบ่งเงินเอาแต่มันก็เป็นเพียงแค่การขายฟาร์มไปบางส่วนนะครับได้เงินทุนราวๆ ห้าจุดหนึ่งหก ล้านดอลลาร์เพียงพอสำหรับการออกไปท่องโลกกว้าง หลังจากที่พิกตันมีทุนนะครับเขาก็คิดในหัวว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ฟาร์มตัวเองนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันจะมีบาร์กับดนตรีสดเข้าร่วมด้วยนะครับโดยตั้งชื่อว่า Piggy Palace Good Time Society เขาก็เลย modify โรงนาตัวเองให้กลายมาเป็นเวทียกใหญ่เลยด้านล่างจะเป็นโต๊ะสำหรับตั้งวงแต่สิ่งอื่นๆที่ไม่เหมือนใครเลยนั่นก็คือพิกตันไม่คิดที่จะตกแต่งสถานที่แต่อย่างใดครับคือปล่อยมันไว้โง่ๆอย่างนั้นแหละเขายังคงมาในรูปแบบฟาร์มหมูเอาไว้เช่นเดิมภายในตกแต่งไปด้วยอุปกรณ์การเกษตรและมีดฆ่าหมูซึ่งมันก็เหมือนกับหนังสยองขวัญเรื่องหนึ่งไม่น้อยเลยนะครับ สภาพแบบนี้จะมีคนกล้าเข้ามากินเหล้าในร้านนี้ไหมล่ะคำตอบคือมีจริงครับพิกตันได้อัดฉีดเงินไปกับการยิง ad โฆษณามากมายเสนอบรรยากาศสุดเร้าใจที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนโดยที่ฟาร์มเหล่านี้นะมีทั้งเหล้ายาผู้หญิงขายบริการเต็มเลยในงานนี้เพียงแค่กำเงินแล้วก็กำหำมาก็พอข้อเสนอสุดแปลกเหล่านี้ใครล่ะจะอดใจไหวครับไม่นานหลังจากนั้นแก๊งมอไซค์ในตำนานอย่าง Hell Angel ก็พากันแง้นๆเข้ามาในฟาร์มตั้งแต่มีคนเปิดแล้วก็เข้ามารีวิวนะครับสถานที่แห่งนี้ก็กลายมาเป็นที่รู้จักมากกว่า สองพัน คนพากันแห่เฮโลเข้ามาในงานกินกันเต็มเลย แต่ละคนที่เข้าร่วมงานต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าหลอนสุดๆไปเลย แต่มันก็ตามมาด้วยข่าวร้ายเรื่อยๆเพราะว่าหลังจากคนที่เมาได้ที่แล้วก็เริ่มหายตัวไปทีละคนสองคนเพื่อนก็ออกตามหาอยู่นานแต่ก็ไม่พบมันจะเป็นฝีมือใครไปได้ล่ะครับก็คือโรเบิร์ตพิกตันนั่นเองเหยื่อส่วนใหญ่ที่เขาเลือกในงานนั้นก็คือหญิงสาวขายบริการเพราะส่วนมากก็ไม่มีคนสนใจเธอเท่าไหร่ครับจะหายไปก็หายไปเถอะ โดยนายพิกตันจะมอมเหล้ายาให้กับเหยื่อจนหมดสติ จากนั้นก็จะลากเข้าห้องเชือดจนเกิดห้องเชือดขึ้นมา อาการวิปริตของนายพิกตันไม่แน่ว่ามันเกิดขึ้นตอนไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆเขาโหดร้ายเป็นอย่างมาก หลังจากที่เปิดปาร์ตี้ฟาร์มหมูขึ้นมานะครับ เขาก็เลือกเหยื่อไปเชือดอยู่นานเป็นปี เมื่อเล่นกับเหยื่อสาสมใจแล้วพิกตันก็จะเอาร่างกายของเหยื่อนะครับไปแขวนไว้กับตะขอ เพื่อรอการชำแหละชิ้นส่วน จากนั้นก็จะเอาไปซุกซ่อนตามที่ต่างๆของฟาร์ม นอกเหนือจากงานปาร์ตี้และการหาตัวเหยื่อแล้วนะครับ พิกตันก็ยังไล่ล่าเหยื่อตามชานเมืองแวนคูเวอร์ และหลังจากนั้นก็มีข่าวหญิงสาวหายตัวไปบ่อยๆนะครับ จาก สิบ คนเป็น ยี่สิบ คน ยี่สิบ เป็น สามสิบ คน ไม่ต้องบอกครับว่าหายไปไหน ส่วนตัวแล้วนายพิกตันก็เดินเชิดหน้าชูตามาเลยครับ ลอยนวลมาโดยตลอด โดยที่ไม่มีใครละแคะระคายเขาบ้างเลย จนกระทั่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสอง นะครับ พี่น้องตัวเองนี่แหละก็โดนตำรวจจับเรื่องอาวุธปืนผิดกฎหมาย เช่นอาวุธปืนที่ไม่ได้ลงทะเบียนไปดัดแปลงปืนลูกซองนะครับ ตัดปลายปืนออก จนมาถึงการบุกค้นฟาร์มหมูครั้งใหญ่ แล้วทางตำรวจก็เจอความชั่วร้ายของพิกตันอย่างไม่ทันตั้งตัว เพราะในระหว่างที่ตำรวจกำลังค้นหาอาวุธปืนอยู่นะครับ พวกเขาก็ได้ไปเจอเข้ากับบัตรประจำตัวประชาชนนี่แหละ ชิ้นส่วนแขนขาของเหยื่อมากมาย ซึ่งมันเชื่อมโยงกับคดีหญิงสาวที่หายตัวไปก่อนหน้านี้ หลักฐานชิ้นสำคัญมากมายขนาดนี้มีหรือที่นายพิกตันจะรอดไปได้ และแล้วในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ นายพิกตันโดนขังในข้อหาฆาตกรรม ตามหลักฐานที่เจอนั้นก็คือเจอไปสี่ศพนะครับแต่ทางตำรวจเชื่อว่าน่าจะมีอีกเพียบนะครับ แต่ยังไม่เจอ โดยทางตำรวจคาดการณ์ว่านายพิกตันรู้วิธีกำจัดเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย ไม่ให้เหลือร่องรอยเลยแม้แต่น้อย ในตอนนั้นเขาก็เลยคิดไปคิดมาก็ปิ๊งไอเดียนะครับ ปลอมตัวเข้าไปเป็นเพื่อนนักโทษห้องข้างๆนายพิกตันนี่แหละ เพื่อสืบเอาคดีข้อมูลออกมา โดยสายสืบต้องใช้เวลาตีสนิทนานเป็นปีนะครับ กว่าที่นายพิกตันจะเกิดความไว้เนื้อเชื่อใจคายข้อมูลออกมาเฉยเลยสนิทจนแทบเรียกได้ว่าเพื่อนตายเลยนะครับ นายพิกตันก็เลยใจอ่อนบอกเรื่องราวความเป็นมาของตัวเองให้ฟังนะครับ ถ้าเป็นบ้านๆแล้วก็ออกรายการโค้กซีโร่นั่นแหละ โดยเขาบอกว่าเขาฆ่าคนไปแล้วมากกว่า สี่สิบเก้า คนครับ เริ่มมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็เอาร่างของเหยื่อส่วนใหญ่นะครับ จะถูกส่งเข้าห้องชำแหละ ซากที่ยากแก่การทำลายจะถูกเอาไปสกัดเป็นเจลาติน ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญในการประกอบอาหาร เช่น เยลลี่ แยม แคปซูลยา กาว และอื่นๆ ไม่เพียงแค่เอาไปทำลายนะครับ แต่เขายังเอาเนื้อมนุษย์ที่เหลือนี่แหละ ไปทำเป็นไส้กรอกครับ ขายในงานตัวเอง ในบางครั้งก็ยังแจกจ่ายให้ข้างบ้านกินฟรีๆครับ อร่อยไหมล่ะ การสารภาพผิดของนายพิกตันกับสายสืบ ทุกอย่างถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ บันทึกวิดีโอไว้เรียบร้อยหลังจากรับรู้ความจริงทุกคนก็อึ้งเป็นอย่างมากเลย เฮ้ย มันเยอะไปแล้วนะเนี่ย ไม่นานหลังจากนั้นทางผบตรของแคนาดานะครับ ก็เบิกงบประมาณมาเลย เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ลงพื้นที่ตรวจสอบกันยกใหญ่นะครับ ทุกซอกตารางนิ้วของฟาร์มหมู ชนิดที่ว่ามดตัวเดียวต้องเจอแน่นอน ในตอนนั้นทางตำรวจก็ออกมาเตือนประชาชนทุกคนว่าใครคิดที่จะไปซื้อหมูกินร้านนี้นะ ระวังเนื้อมนุษย์ด้วย แต่การออกมาเตือนในงานนี้ดูเหมือนว่าจะสายเกินไปซะแล้วนะครับ เพราะว่าหลังจากการตรวจสอบทุกตารางนิ้ว พวกเขาพบร่องรอยของเหยื่อจำนวน ยี่สิบหก รายทำให้นายพิกตันโดนโทษตัดสินจำคุกตลอดชีวิตไป แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ไม่เคยเสียใจเลยแม้แต่น้อย เขายังเอ่ยปากอีกว่าต้องการอีกแค่หนึ่งคน เพื่อที่ว่าเขาจะได้ครบ ห้าสิบ คิวครับ เรื่องราวต่อไปนี้สร้างความหลอนให้กับคนแคนาดาเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะไส้กรอกที่พวกเขาได้กิน เพราะงั้นถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่น้อง